แหมกว่าจะดรีมทีมกันได้เนี่ยเพราะคุณแม่คุณทั้งหลายเนี่ยโอ้โห ก็มีกิจกรรมกันเยอะเหลือเกิน <laughs> แต่ครูก็ดีใจนะ ที่ทุกกิจกรรมอ่ะพวกเธอล้วนมีส่วนทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรา
ผมต้องขอขอบคุณครูต่ายแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนกิจกรรมและโครงการของพวกเรามาโดยตลอด
เด็กๆทุกคนคะ คุณครูที่ดีไม่ใช่สอนเก่งอย่างเดียวนะคะ คุณครูที่ดีอ่ะต้องเป็นผู้ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คอยชี้แนะนะคะ ให้กับลูกศิษย์ ได้เติบโตในสังคมที่ดีด้วยค่ะ
หนูคิดว่าพวกหนูจะเป็นศิษย์ที่ดีที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ค่ะ
<laughs> จ้า และครูก็เชื่อจ้ะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหน้าครูเนี่ย ก็เป็นเด็กดี แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีแน่นอน
งั้นผมขออนุญาต เปิดวาระการประชุมการจัดงานวันแม่แห่งชาติปีนี้เลยนะครับ
อ่าอะไรจ้ะ
รบกวนโดนัทช่วยจดวาระการประชุมให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ลอตเตอรี่จ้า สองใบสุดท้ายแล้วจ้า
ครับคุณยาย
ยายเยยอะไรกัน ดูที่นี่หน้าฉันสวยขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนั้น เรียกฉันยายได้ยังไงโว้ย
สอบถามนิดนึงครับ
โอเค โอเค
คืออย่างนี้
จะถามอะไรบอกมา
คืออย่างนี้ผมอยากจะถามหน่อยว่า ผมได้ข่าวว่าแถวเนี้ยมีดาราที่ชื่อพร จะมาถามหาเขาหน่อย เพราะว่าเห็นว่าเขามีเหมือนมีเรื่องซุกลูกอะไรไว้ ผมเลยอยากจะมาถามหน่อยพอรู้จักไหม
จริง อืมจริงเลยจะไม่รู้จะมาถามข่าวข่าวอะไรกันนักหนาไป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 เลยไปถามที่อื่นเลยไป
รูปหล่อรูปหล่อเฮ้ย รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่ออย่าเพิ่งไปไหนรูปหล่ออยู่รอพี่ก่อ
เรียก
น
เรียกผมเหรอฮะ
โอ้ย โอ้ยใช่สิจ๊ะ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขอออกก่อนนะโอ้ยแต่ว่า โอ้ยหายเหนื่อยอ่ะ แต่ว่าน้องอ่ะหน้าตาคุ้นๆนะจ๊ะ เอ๊ะใช่ที่ไปทำข่าวแล้วไปเต้นเต่างอยหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนพี่
ทำไม
ดิ้นไปดิ้นมาผมงงปวดหัวแล้วตอนนี้ปวดหัวแล้ว
โอ้จ้าจ้าจ้า
ถามถามนิดนึงมีอะไรหรือเปล่าครับวิ่งตามผมมาเสียงดังมาแต่ไกลเลย
อ๋อมีสิมีมี ก็พี่จะบอกอะไรให้นะว่าเนี่ย ป้าคนเมื่อกี้ ป้าเมื่อกี้ ที่น้องหยุดคุยด้วยอ่ะอันนั้นนะป้านั้นนะ นั่นแหละ
ขายลอตเตอรี่นะ
เออนั่นแหละ ยายแมวดาวพระศุกร์แล้วก็ไปตามสืบต่อเอาเองนะแต่ว่านั่นแหละยายแมวดาวพระศุกร์เลย
ถึงว่า
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้เนี้ยผม เขาทำท่าโกรธผมอะ
ทำไมทำอุ้ยตายแล้วทำทางโกรธได้ยังไงเนี่ย
ผมไปด่าเขาว่าเขาตายไง
โอ้ตายแล้วโอ้หรอหรอหรอโอ้ยแต่ว่าแหมพ่อหนูก็ไปด่าเขาทำไมล่ะคะแต่ว่าว่าแต่พี่ไปก่อนดีกว่านะเพราะว่า
เออ อืม อา
เดี๋ยวอยู่นานแล้วอะ
อือ ๆๆ
ป้าแมวแกจะจับโป๊ะได้ไง
อาๆ อา ๆ ๆอ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ย
ข ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณ
หรอหรอขอบคุณหรอโอ้ย
เออขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอบคุณข้อมูลมากเลยพี่ เดี๋ยวผม
เอาอะไรอีกไหมอะ
อา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปหาต่อ เดี๋ยวผมไปหาสืบ สืบต่อ
โอ้ยอย่าเหนื่อยเลยเอาอะไรก่อนนะ ไม่เอาอีกเหรอ
ขอบขอบขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่เอาอีกเหรอ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ
โอ้ยหืม โอ้ย โอ้ย